MT 32 แพรว ภัทรพร ศรีภัทรประสิทธิ์ ทูตการท่องเที่ยว Miss Tourism World สุรินทร์ครองใจทุกสายตา ทรงคุณค่ามากกว่าความงาม อันนี้ก็โยนอีกฝั่งหนึ่งกลับมาไม่แน่ใจว่าจะทำฝั่ง
อ่ะเดี๋ยวโยนฝั่งนู้นมาทีนี้เพราะว่าไม่รู้ว่ามันข้างไหนไง
ไปโยนฝั่งนี้แต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปตัดได้
ใช่ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเวลาไปออกแล้วมันอยู่บน
ครองใจทุกสายตาทรงคุณค่ามากกว่าความงามโยนมาอย่างนี้แหละ
โยนให้น้องรับ
เดี๋ยว
เออโยนอย่างนี้แหละ แต่โยนเอาฝั่งนี้เข้าข้างใน
นี่ถ่ายแค่โยนใช่ไหมไม่ได้ถ่ายพูด
ไม่ไม่ถ่ายทั้งหมดเลย
โอเคหนึ่งสอง
MT 32 แพรว ภัทรพร ศรีภัทรประสิทธิ์ ทูตการท่องเที่ยว Miss Tourism World สุรินทร์ครองใจทุกสายตา ทรงคุณค่ามากกว่าความงาม โอ้ตก เห็นป่ะนะ
ไม่เห็น